ก็คิดถึง อะไรหัวเราะอะไรเออ
หันหน้าจุ๊บจุ๊บ ปุยหัน
เนี่ยเนี่ยกดจำไว้นะ
เรือฮ่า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 
ไอ้เหี้ยแต่ปูนเราจะหมดนี่หว่า
ใคร
ปูนไม่มีแล้วอะ
โคตรยากบอกเลย
ไอ้เหี้ยแล้วปูนเราไม่มีแล้วนะหมดแล้วนะปูนตรงที่มีตรงเนี้ยเหลือกี่ถุงวะ ใครถือปูนวะเหลือกี่ถุง
ปูนไม่รู้ถุงอย่างอื่นรู้อยู่ ใครถือปูนนะครับ
ปูนหมดเมื่อไหร่ก็แยกย้ายไปนั่นอะ
เหลือ ห้าสิบสอง
ได้ห้าที
แปดห้าสี่
ได้อีกห้าทีได้ห้าทีหกทีเอง
แม้แต่ในตัวเขาก็ยังเหลืออยู่
เบ้
อันนี้ต้องทำใจ
เบ้
ทำใจ
ไอ้เบ้
ทำใจ
เบ้
ค่ะว่าไงคะ
มีปูนไหม
ปูนเนาะ
มีไหมมี
รู้จักแต่ทรงเอเทปูนอะ
อ่า
ไม่ไม่เฮ้ยเอา เอาดีมีปูนไหม
อ่ะเฮียครับขาดไม้
ครับไม้อ๋อโอเคโทษที
กี่ทีแล้วพี่
เอาดีมีปูนไหม
ฮะ
มีปูนไหมมีแบบ
ต้องการครับ
แล้วต้องการล่ะ
เดี๋ยวน้องทำให้สักครู่ครับ
จ้า บอกไว้เลยนะบอกขอปูนหน่อยสิมีเท่าไหร่เอามาก่อน อย่างน้อยขอตรงนี้สักห้าสิบที ขอให้ได้ได้ตรงนี้ไม่ได้สยองขวัญหน่อย เมื่อก่อนลองตีพร้อมอาเธอร์ทีเนี่ยอาเธอร์ลองตีชุดนี้
ใช่ฮะ
เผื่อคนแม่งตีชุดเดียวติด ลองดิลองดิ
ฮะ ฮะ
เอาของให้อาเธอร์แค่ชุดเดียวนะอาเธอร์เป่าอะไร เผื่อมึงดวงดี
ฮะ
เป่าอะไรเองเป่าอะไร
ให้ผมตีเหรอ
ลองชุดหนึ่งลองชุดหนึ่ง เป่าสวัสดีครับ
เออในตัวผมเต็มผมมีทองเต็มเลยฮะ
เอาเหรอไม่พอเดี๋ยวเดี๋ยวค่อยค่อยก็ได้ค่อยก็ได้
มามาให้ผม
เออเออสองตกไว้ให้สองแล้วแล้วเองลองตีชุดนี้อยากรู้อยากรู้
สามเก้าศูนย์ครับ
เช็คดวงหน่อยเช็คดวงหน่อย
เอามาเฉพาะนั้นนะเหลือไว้ให้อาเธอร์ตีด้วย
เอาแค่ชุดเดียวที่เองตีอะเป่าอะไร
กระเป๋าสามเก้าเจ็ดฮะ
เออทุกคนเอาของที่ชุดหนึ่งไอ้มังกรเอาเหรียญทองให้อาเธอร์ชุดนี้
เก้าเจ็ดสามเก้ายี่สิบเจ็ดไม่ใช่หรอ
กระเป๋ากระเป๋าเลข
แสดงว่าต้องการก็ไม่อยู่สินะ
น่าจะไปนอนแล้ว
สามเก้ายี่สิบเจ็ด
ไม่ใช่สุดคูณ
อ๋อ
เดี๋ยวบ้าขาดอะไรวะ
ขาดอะไรทอไอ้ไม้ปะ
เดี๋ยวกำลังดูอยู่เฮีย
ใครอะเจนหล่อจัง
อ่าขาดทองครับ
ขาดทองทองอยู่ที่สองสอง
จะมีน้องสาวสวยๆอยู่
อ่าเท่าไหร่ครับ
อ่าทองนี่นี่นี่ให้พี่ให้พี่
เท่าไหร่พี่
ส่งมาสักสิบยี่สิบก็ได้ส่งมา
อ่ะเทิมจัดไปชุดเดียวติด
อ่ะเธอมาหวดกันเร็ว
กดพร้อมกันเลยกดพร้อมกันเลยกดพร้อมกันเลย
ผมจะผมจะส่งกระแสจิตไปเอ้าไม่ส่ง
นับแล้วกัน
สาม
นับมา
สองหนึ่ง
อืม
ไอสัตว์บอกเตรียมอุปกรณ์ให้พร้อม
ไอ้เวรเลยขาดอะไรวะขาดเงินปะ
ขาดเหรียญนะขาดเหรียญ
เหรียญอะไรอะเหรียญทองเหรอ
เหรียญทองครับเหรียญทอง
เหรียญทองให้ไปแล้ว
มีอันเดียวอ่ะ
ก็ใช่เหรียญเดียวอะเหรียญเดียวกดตีได้เลย
เอาเหรอ
ทองเรามีเปล่าทองกินไปหมด
เออทองมีเปล่า
ทองมีสิบห้า
เหล็กอะเหล็กอะ
เฮียข
ปูนอะ
ไม้หน่อย
เหล็กมีครับ
เออปูนมีเปล่า
ปูนปูนมีแปด
ปูนกินไปแล้ว
เอ้าก็ครบแล้วนะเงินเงินมีเงินมีอะเป่า
สามแปดเจ็ดเหรอ
ใช่ครับ
เออเงินนะ
เงินมีป่ะ
ขาด copper ฮะ
copper copper อยู่ที่โต๊ะป่ะ
ให้หมดแล้วครับหมดแล้วครับให้มังกรหมดแล้ว
โอเคงั้นไอ้เอาที่เอาที่พี่
แหมไม่ต้องหอมฉุย
เออพี่อยากได้ยินเสียงเนี้ยขอสักทีวะ
ร้องไห้
เนี่ยแล้ววะตีติดยัง
ยังครับพี่
ยังไวหลง
กูมั้ง
ปูนไม่มีว่ะเฮียปูนหมดแล้ว
ตัวผมว่าครับเฮีย
ของหมดแล้วไม่เหลืออะไรแล้วหมดแล้ว
ครับงั้นเอาเท่าที่มีใช่ไหมครับ
ไปเราไปโอนรถกัน
ฮัลโหลว่าไงคุณ
ฮัลโหล
ว่าไงจ๊ะ
กดผิด
กดผิดหรือคิดถึงฮะกดผิดหรือคิดถึง
กดผิด
กดผิดหรือคิดถึงเอาให้แน่เบอร์โทรศัพท์คนอยู่ดีจะควักโทรศัพท์ขึ้นมากดโทรหาผมทั้งที่เบอร์ผมไม่ได้เบอร์โทรล่าสุด จะกดผิดได้ไง
จะกดเบอร์อีกคนนึงแล้วมันโดนดันไปโดน
ไม่โดนนะดี
ใช่ก็มันดันไปโดนนะดี
คิดถึงก็บอกคิดถึงอย่าไปทำเป็นทำเป็นท่าเยอะ
<laughs>
ฟาร์มอยู่เหรอฟาร์มเงินอยู่เหรอ
อะไรนะ
ฟาร์มเงินอยู่เหรอ
อะไรอยู่เหรอนะ
ฟาร์มเงินอยู่เหรอ
อำเงิน
ฟาร์มเงิน
ฟาร์มเงินตรงนี้เขาร้องเพลงกันเสียงดังเราไม่ได้ยิน
แล้วไปยืนตรงที่เขาร้องเพลงทำไมล่ะ
น้องเราร้องเพลงอยู่ น้องเราร้องให้เพลงให้เราฟังอยู่
เหรอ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 แต่ใจไม่ได้ฟังกับเพลงน้องก็เลยคิดถึงคน
<laughs> ก็มันกดผิดเฉยๆไม่ได้ตั้งใจไปโดนก็เลยรีบกดวาง
อ๋อเหรอเหรอไม่ไม่ได้นะไม่ได้รีบนะก็เมื่อกี้ก็นานอยู่นะก็จนพอรู้สึกตัวเลยอะ
ใช่หรอมันตืดตืดแล้วเราก็เลยรีบวางเลย
เออตืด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 หรือเปล่าผับหรือเปล่าหรือไง
ใช่ ไม่ใช่
คิดถึงก็บอกคิดถึงไม่ต้องมาทำเป็นเสียงแผ่ว
เสียงแผ่วตัวไหนเหมือนเดิม
คิดถึงกันเลย คิดถึงอ่ะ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 
<laughs> ไม่คิดถึงเราเหรอ
ถามอะไรมาถามสวนทำไมฮะ ถามว่าคิดถึงเหรอถามว่าคิดถึงเหรอ
แต่ว่าไม่คิดถึงเราเหรอ
อะไรอะไรจะมาถามสวนทำไมที่เราโทรมาคิดถึงใช่ไหม
ก็
คือพอไม่ได้ไปอยู่ป้วนเปี้ยนป้วนเปี้ยนก็เลยคิดถึง
ก็
ก็คิดถึงอ่ะก็พูดก็ก็ก็คิดถึง
นิดนึง
นั่นเลย
ก็เห็นหายไปเลย ก็เห็นหายไปเลยก็นิดนึงก็เลย
อะไรก็เลยอะไรก็เลยอะไร
ก็เลยกดผิด
ก็เลยแก้กดผิด
ไม่ได้แกล้ง
จงใจ
ไม่ได้แกล้งนะ
จงใจ จงใจกดผิด จงใจกดผิดนี่มันคือคิดถึงนะ
อ้าวเหรอ
เรามาเอ้าเหรอ แล้วนี่เราจะไปทำอะไรต่ออ่ะแต่นี่เดี๋ยวอีกสักพัก เอ่อฉันจะไปแล้วไม่ไหวแล้ว
โอเค
แล้วเราอ่ะ
เราไม่ได้ทำอะไรเราก็ฟังน้องร้องเพลงอยู่ที่แลนด์มาร์ค
อ๋อโอเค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 
โอเค
จ้าก็เดี๋ยวไปแล้วสวัสดีครับเดี๋ยวเจอกันพรุ่งนี้
คุยกันดีครับ
จ้าสวัสดีจ้า เดี๋ยว ไหนพูดซิว่าจุ๊บจุ๊บ
ถึงเหรอ
ไหนพูดซิว่าจุ๊บจุ๊บ
คิดถึง
วันนี้ไม่ได้พูดเลย
เอ้าก็คิดถึงเหรอถามอ่ะ
คิดถึงหรอคิดถึงเหรอคิดถึงหลาอะไรเราเร็วเอา
เอ้าคิดถึงไหมอ่ะ
ก็คิดถึง อะไรหัวเราะอะไร
เลยจุ๊บจุ๊บ คุย
เน่เน่กดจำไว้นะ มีในกดจำมาเลยนะ จ้าจากการ
บายบาย
จ้าบาย เป็นไง
ยังไม่ได้ตี
รอเฮีย
ขาดอะไร
ตีเลยครับตีเลยปะ
มานับมาเลย
เยโด จัดไป
ซ้
ทำอะไรคุณ
เฮ้ย ถือดิถือดิถือดู
ต้องมีใครสักคนติดเว้ย
เฮ้ยถือถือดูหน่อยดินะ
ว่างมากเลยแล้วทำอะไรอ่ะมา
ถือหน่อย
อยู่ที่อยู่ที่หัว
ไม่ก๊อปอะถือดิ
ไอสัตว์เสียงซ้อนกันมาเลย เสียงแม่งซ้อนแทรกกันมาเลย
เปื่อยละสิบทีเปื่อยแล้ว
ปูนระบดแล้วว่ะ ต้องรอไอ้ก้านมา
นี่ตีไปสามสิบกว่าแล้วอ่ะของของแก๊งเราอ่ะอือติดตี
อ่า copper หมดครับ
copper บี
อ่าโอเค โอเคเดี๋ยวไว้เราโทรหาถ้างั้นเดี๋ยวเราเสร็จนี้เราเราเดี๋ยวเราไปหา
ไม่หนึ่งเปอร์เซ็นต์